ครับสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับครับ
วันนี้ยายอ้อยสิให้ตาโพบมาร้องเพลงให้ฟังจ้ะก่อนอันตาโพบตั้งแต่เพิ่นไปพาไทรอยมา ตั้งแต่กลางปีสามห้าตาโพบบ่เคยร้องเพลงให้ยายอ้อยฟังจักเที่ยวันนี้ยายอ้อยขอให้ตาโพบมาร้องเพลงให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ฟังลุงเด้อจ้ะเด้อ
จักสิม่วนบ่ม่วนครับมันบ่ได้บ่ได้ร้องเพลงมายี่สิบแปดปี ยี่สิบเก้าปียี่สิบแปดปีกว่าๆแล้วเกือบยี่สิบเก้าแต่ก็เคยเคยประกวดร้องเพลงอยู่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับ สมัยตะกี้ก็เงินรางวัล สามพันเจ็ดร้อย หลายเติบอยู่ดิ ได้ได้เป็นงานดอกฝ้ายงานงานกาชาดดอกฝ้ายบานมะขามหวานเมืองเลยเนาะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นงานสืบสานวัฒนธรรม จังหวัดเลยครับ แต่กี้ร้องเพลงสิมีเพลงบังคับอยู่สองเพลงคือเพลงภูกระดึงกับเพลงดอกฝ้ายบาน ก็จำเนื้อร้องบ่ค่อยได้ครับมันโดน ดอกฝ้ายบาน ดอกฝ้ายบานที่เมืองเลยก็ ดอกฝ้ายบานตระการตา สวยสุดโสภา มันขึ้นเสียงสูงบ่ค่อยได้ครับ <coughs> แต่ก่อนกับบ่มีปัญหาแต่ว่าสูงอันนี้มันแหบ ครับ
ขึ้นไปผ่าตัดคอแล้วเสียงจะแหบจ้ะขึ้นเสียงสูงสุดกับต่ำสุดบ่ได้จ้ะ
อืมครับ อืม เอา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 เพลงลูกทุ่งเฮาเนี่ยนะครับเนาะ อืมเดี๋ยวอันคันมื้อใดอัน ยายไว้ว่างๆจังค่อยเอาอันอันโลอันไอ้รางวัลมาให้เบิ่ง <laughs> หรือมีคลิปหนึ่งอยู่ปรากฏว่าเห็นเห็นยายอ้อยเอามาตั้งเฮียงข้างอยู่ อันน้อยๆหรอกครับแต่ว่ามันก็มากเนื่องใจมูลค่ามันบ่ก็บ่หลายดอกแต่ว่าโดยโดยโดยมูลค่าทางจิตใจมันหลาย อ้าวครับฟังเพลงจากเพลงหนึ่งเนาะ เอาเป็นเพลงเกี่ยวกับยายอ้อยล่ะ <laughs> ซึ่งเพลงนี้ครับ ผมร้องตั้งแต่ก่อนสิรู้จักกับยายอ้อย ก่อนสิได้รู้จักกัน ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มามีภรรยาชื่อ
เพิ่นดีไหม
เอ่อชื่ออ้อยดอกแต่ก็ลองลองเล่นๆม่วนๆอยู่กับหมู่กับพวกสมัยตะกี้ <coughs> จดหมายถึงอ้อยนะครับ จากบ้านอุบล เขียนถึงคนที่ลืมบ้านเฮา น้ำมูลดอกคูณต้น เก่า เมื่อวันเฮาเดือนเมษายน ใส่ ว่าน้องอ้อย ให้อายคอยคอยน้องนามน ผ่านหน้าแล้งหน้าฝน หนุ่มอุบลยังคอยฟังข่าว สิ่งที่อ้อยถือ ใบนี้คือจอมอของอ้ายย่านลงมือลงเข็นฝ่าย คืนเดือนงายทำกลางฝูงดาว อ้อยทิ้งทองทุ่ง ลืมป้าลุงอีสานบ้านเฮา จากหน้าร้อนเป็นหนาวแต่ข่าวคราวน้องอ้อยไม่มี บ้านอุบล ผู้คนยังคอยอ้อยกลับ อ้ายก็รอรับการกลับอ้อยทุกนาที แม่ดอกกระยอมไปหอมเมืองฟ้าธานีเดือนห้าปีนี้ยังบ่มีข่าวของน้องอ้อย อย่าลืมอ้ายเลยคำเฮาเคยสาบานกันก่อน ยังจำถ้อยคำเว้าวอน อ้อยกล่าวตอนเปิดใจให้คอย พบจอมออ้ายอ่านมือใดอย่าหลงมัวลอย ตอบไม่มากก็น้อยอ้ายสิคอยที่เมืองอุบล ครับจดหมายถึงอ้อยครับ
หมดลูกไหม
<laughs> ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยม่วนหีฟังกี่ปีก็ม่วนคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้าวันนี้แหละจ้าม่วนบ่ม่วนก็หดฟังอะเด้อจ้าเพิ่นบ่ได้ร้องมายี่สิบแปดปีแล้วจ้ะแต่ก่อนเพิ่นแต่ก่อนแต่ก่อนแต่พบอีพาขอเพิ่นร้องให้ยายอ้อยฟังทุกมื้ออยู่จ้ะ
อืมมัน ผ่าตัดไทรอยด์ครับไทรอยด์เป็นพิษ
วันนี้เพิ่นหาเออหาตาไทรอยด์เพิ่นเป็นไทรอยด์ได้เป็นพิษอืมตั้งแต่กลางปีสามห้ามานี่แหละจ้ะครั้งแรกจ้ะเพิ่งจะมาร้องนี่แหละจ้ะจ้า
อันขอร้องแกมบังคับ <laughs> ก็เลยต้องได้ร้องครับ <laughs> เออเออเออครับครับครับ
จ้า จ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีคร
ขันัทึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายอ้อยด้วยนะคะ
บ เออมีโอกาสเทื่อหน้าก็ยังค่อยหามาฟังอีกจักเพลงสองเพลงเนาะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ